นี่ใครที่เป็นครูชำนาญการพิเศษเป็นผอ.ชำนาญการพิเศษรองชำนาญการพิเศษขึ้นไปเนี่ย สมัครมาเป็นกรรมการกับเราได้นะครับ เราก็จะอบรมให้แหละครับอบรมเสร็จมีการทดสอบผ่านก็เสนอกองกลางขึ้นบัญชีเป็นผู้ทรงวุฒิในการประเมินผลงานให้เรา เนี่ยครับ ถามว่าจะมีการเปิดรับสมัครกรรมการเมื่อไหร่ นะครับ ปลายเดือนนี้กองกลางให้ความเห็นชอบ มิถุนาก็รับสมัครแล้วล่ะครับ มิถุนานี้รับสมัครกรกฎาสิงหาก็พัฒนาอบรมแล้วครับ นะครับซึ่ง ถ้าเป็นข้าราชการส่วนท้องถิ่นเราจะอบรมออนไซต์ให้ นะครับ แต่ถ้าเป็นข้าราชการอื่นหรือผู้ทรงวุฒิจากอะไรของรัฐเราจะใช้รูปแบบของการออนไลน์ นะครับ ซึ่งจะผสมผสานกัน รูปแบบกรรมการประเมินก็จะมี การคัดเลือกคัดสรรนะครับ อย่างที่นำเรียนท่านนะครับ ในการประเมินผลงานท่านหลังจากท่านส่งเข้าสู่ระบบ BPA แล้วเนี่ย ท่านยื่นขอเลื่อนวิทยาฐานะมา1ท่าน กรรมการประเมินจะ3ท่านครับ กรรมการ3คน ซึ่งกรรมการ3คนเนี่ย ผมวางกรอบไว้ว่าใน3คนเนี่ยเป็นผู้ทรงคุณวุฒิจากวิทยาลัยของรัฐน่ะ2แล้วก็เป็น ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสายวิชาชีพเรา1นะครับเพื่อให้มีความเข้าใจเรามาก ในบริบทเรามากยิ่งขึ้น นะครับในการที่จะเติมเต็ม ความเป็นตัวตนของข้าราชการครูส่วนท้องถิ่นเรานะครับ ในการประเมิน นะครับมันก็มีเกณฑ์การตัดสิน นะครับ เกณฑ์การตัดสินเช่นชำนาญการ เราส่งผลงานประเมิน2ด้านคือด้านทักษะกับด้านผลลัพธ์ แต่ละด้านต้องได้คะแนนจากกรรมการแต่ละท่านไม่ต่ำกว่า65%เห็นไหม คนที่1ก็ต้องได้65 65ละ คน2ก็65 65อย่างต่ำคน3ก็65 65ครับผ่าน3คนถึงจะผ่าน ชำนาญการพิเศษมันจะเพิ่มเป็น70ผ่าน3คนถึงจะผ่านไอ้นี่คือเกณฑ์ปัจจุบันซึ่งเรากำลังปรับเปลี่ยนเกณฑ์ ให้สอดรับกับทางกคศที่มีการปรับเปลี่ยนแล้ว นะครับจะไม่เอา3ผ่าน เอา2ใน3ก็ผ่านครับ นี่คือชำนาญการกับชำนาญการพิเศษ ซึ่งมันประเมินจบอยู่แค่ระดับจังหวัดเท่านั้นจังหวัดจะเป็นคนส่งกรรมการประเมินตัวแล้วก็จบอยู่ที่นี่ ถ้าไม่ขี้ริ้วขี้เหร่จริงๆก็ 100% ละครับชำนาญการพิเศษนะว่ากันตรงๆครับ ส่วนเชี่ยวชาญกับเชี่ยวชาญพิเศษ จะเพิ่มผลงานทางวิชาการเข้ามาเป็นด้านที่3นะครับ ซึ่งผลงานทางวิชาการเนี่ย อย่างเชี่ยวชาญเนี่ยเกณฑ์ผ่านก็คือด้านทักษะก็ต้องไม่ต่ำกว่า75%ด้านผลลัพธ์ก็75ผลงานวิชาการก็75 3ผ่านถึงจะผ่าน กรรมการ3คนนะครับ ผ่านเงื่อนไข3ผ่านถึงจะผ่าน ผ่าน2ไม่ผ่าน1คือปรับปรุง แล้วก็ได้ข่าวดีจากทางท่าน อาจารย์มนตรีครับว่าทางกคศกำลังจะปรับเกณฑ์ การประเมินเพื่อเลื่อนวิทยาฐานะในระบบ BPA ใหม่ทั้งชำนาญการชำนาญการพิเศษเชี่ยวชาญเชี่ยวชาญพิเศษ การผ่าน3ผ่านหรือ2ใน3ที่ว่าเนี่ย จะไม่ยึดตัวบุคคล เช่นกรรมการ3คนตรวจ เชี่ยวชาญเนาะสมมติว่าตรวจเชี่ยวชาญเนี่ยกรรมการ3คนตรวจ คนที่1ให้70คนที่1ให้ด้านที่1 70โทษคนที่1ให้ด้านที่1 75ด้านที่2 75ด้านที่3 75คนนี้คือผ่าน พอกรรมการคนที่2ให้ด้านที่1 75ด้านที่2 70ด้านที่3 75อย่างนี้ครับไอ้นี่คือไม่ผ่านนะ พอไปดูคนที่3คนที่3ด้านที่1ให้75ด้านที่2ให้75ด้านที่3ให้70อย่างเงี้ยเขาให้เอาคะแนนของกรรมการคนที่2คนที่3เนี่ยมาสวมกัน กลายเป็นผ่านครับ แล้วก็ผ่าน2ใน3คือผ่านเลยครับ เห็นไหม เกณฑ์มันเอื้อมากครับ นะนี่คือสิ่งที่ทาง นโยบายด้านการศึกษาพยายามวางกรอบวางทิศทางให้มันสอดคล้องและเป็นธรรมกับครู และบุคลากรทางการศึกษามากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เพราะเรามีพื้นฐานงานที่เป็นรูปธรรมจากการทำ PA มาแล้วไง นะครับที่เหลือมันก็คือการสะท้อนออกมาให้เห็นภาพจากการประเมินจริงในรูปแบบของสารสนเทศนะครับ